เครื่องเซ่น เรื่องนี้ เป็นเรื่องตอนสมัยที่คุณบีเป็นเด็กๆสมัยนั้น คุณพ่อ ได้ย้ายไปทำงานที่จังหวัดนครปฐม และซื้อบ้านไว้หลังหนึ่งเป็นหมู่บ้านเล็กๆที่บ้านอาศัยอยู่กันทั้งหมด4คน พ่อแม่พี่ชาย และตัวของบีเอง คุณบีเล่าว่า ตอนนั้น บีเรียนอยู่ชั้นประถม ก็เล่นตีจับ วิ่งไล่จับกับเพื่อนๆแถวบ้านตามประสาเด็กๆวันหนึ่ง ที่เป็นช่วงไหว้เจ้าตอนสายๆบี ก็ไปเล่นปีนกำแพงกับเพื่อนผู้ชายอีกคนหนึ่งในหมู่บ้าน จะมีบ้านของคุณครูใหญ่ โรงเรียนเอกชน ที่จะปลูกเป็นบ้านไม้เรือนไทย แล้วก็มีสวนร่มรื่น มีชิงช้า รอบบ้านล้อมด้วยกำแพงอิฐ บีกับเพื่อนๆ ก็ไปปีนกำแพงบ้านของครูใหญ่ พอปีนขึ้นมา หน้าพ้นกำแพง จังหวะนั้น บีเหลือบมองที่ชิงช้า ซึ่ง ชิงช้าจะติดอยู่กับขอบกำแพงเลย มีผู้หญิงผมยาวคนหนึ่ง นั่งไกวชิงช้าหันหลังให้บี บีก็แอบมองสักพัก ผู้หญิงคนนั้นเงยหน้าขึ้นมามองบี ภาพที่เห็นคือ หน้าผู้หญิงคนนั้นบิดเบี้ยว เหมือนมีตาข้างเดียว ดูน่ากลัวมาก แล้วมองหน้าบีแบบสงสัย จะยิ้มก็ไม่เชิง บีตกใจปล่อยมือจากกำแพงตกลงมา แล้ววิ่งกลับบ้านทันที พอกลับมาถึงบ้าน บีไม่กล้าเล่าเรื่องนี้ให้ใครฟัง จนคืนนั้น หลังจากถวายอาหารไหว้เจ้ากันที่ชั้นล่างเสร็จ ทุกคนก็ขึ้นมานอน คืนนั้น กว่าบีจะนอนหลับ ก็นาน จนประมาณตี 2 บีตื่นขึ้นไปเข้าห้องน้ำ และพอกลับมาที่เตียงนอน สิ่งที่เห็นคือ ตัวบีเอง นอนอยู่ที่เดิม โดยที่มีผู้หญิงที่เห็น ที่ชิงช้ายืนอยู่ข้างๆและจากตรงนี้ บี ก็นึกไม่ออกเลยว่า เกิดอะไรขึ้น จนตื่นเช้าขึ้นมา บีไม่แน่ใจว่า ตกลงเมื่อคืน คือเรื่องฝันหรือ เรื่องจริง พอลงมาข้างล่างบ้าน พ่อกับแม่และพี่ก็กำลังคุยกันอยู่ พ่อบอกว่าที่พื้น มีเขม่าธูปที่จุดไหว้เจ้าเมื่อคืนอยู่ แต่ที่น่ากลัวก็คือ มันมีรอยเท้าเดินย่ำไปย่ำมาวนรอบๆซึ่งตอนนั้น พ่อกับแม่ของบีค่อนข้างเชื่อว่าเป็นผีมากินของไหว้ เพราะพ่อกับแม่บีเคยเจอเรื่องแปลกๆหรือเงาประหลาดอยู่หลายครั้ง ตั้งแต่ย้ายมาอยู่ที่นี่ จนผ่านไปอีกหนึ่งวัน ก็ยังคงมีรอยเท้าแบบนี้ปรากฏอีก ทั้งที่ไม่มีใครลงมาตอนกลางดึกแน่ๆเป็นวันไหว้เจ้า จนคืนที่3เป็นวันไหว้เจ้าวันสุดท้ายแล้ว พ่อบีเล่าให้ฟังว่า คืนนั้นพ่อกับแม่ ตัดสินใจลงมาตอนกลางคืน กลางดึกเลยแหละ เพื่อดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ แต่สิ่งที่พ่อกับแม่บี เห็นก็คือ บี เดินวนรอบโต๊ะไหว้เจ้า ช้าๆตาลอยๆเหมือนไม่มีแววตา ดูไม่ปกติเลย พ่อแม่บี รีบเอาพระมาคล้องคอ และอุ้มบีกลับขึ้นห้องทันที คืนนั้น พ่อกับแม่ก็นอนกับบี แล้วท่านก็สวดคาถาชินบัญชรหลายรอบ ซึ่งเรื่องตรงนี้ บีจำไม่ได้เลย แต่พอได้ยินพ่อเล่ามาแบบนั้น ตอนนี้ก็ยังขนลุกอยู่เลย ว่า เราถูกผีเข้า หรืออะไร บ้านหลังนี้ครอบครัวบีอยู่ได้ไม่ถึงปีก็ย้ายออก และเพื่อนบ้านแถวนี้ก็พากันย้ายออกตามๆกัน เพราะต่างก็เจอกันมาหนักๆทั้งนั้น และภายหลังก็มารู้ว่า ที่ดินที่สร้างหมู่บ้านนี้ ไปสร้างทับป่าช้าเก่าแก่